สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูตาลนะคะจะมาสอนในหน้า 119 นะคะ เขาบอกว่าจัดตัวนับตามจำนวนที่กำหนดนะคะ แยกเป็น 2 กอง แล้วก็บันทึกผลลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เขามี 16 นะคะ มี 16 และ 20 มาให้นักเรียนก็คือเป็นการกระจายใช่ไหมคะ แยกเป็น 2 กองเหมือนหน้านี้ที่เราทำไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกัน อะไรบวกกันได้ 16 ใช่ไหมคะ ตัวอย่างนักเรียนเคยทำแล้ว เช่น 0 บวก 16 ก็ได้ 0 มีอะไรบวกได้ 16 อีกคะ 10 เท่าไหร่คะ 15 บวก 1 ใช่ไหม ก็ได้ 16 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ มาดูอันนี้ 20 บวกอะไรนะคะ อะไรบวกกันได้ 20 นะ เริ่มต้นที่ 0 บวกอะไร 20 บวก 0 0 บวก 20 ใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ หน้า 119 เดี๋ยวเราไปดูหน้า 120 ค่ะ มาดูหน้า 120 ท้ายบทของหน่วยที่ 4 แล้วนะคะ อันนี้หน้าสุดท้ายของบทที่ 4 แล้วนะคะว่ากีฬาฮาเฮ <coughs> มาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ บอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนลูกโป่งในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ระบายสีนะคะ ตามจำนวนลูกโป่งเลยนะคะ เขาบอกว่ามีลูกโป่งสีแดงมากกว่า 14 แต่น้อยกว่า 16 ใช่ไหมคะ มีลูกโป่งสีแดงเท่าไหร่ มากกว่า สีแดงมากกว่า 14 แต่น้อยกว่า 16 คือเท่าไหร่คะ อะไรระหว่างกลาง 14 กับ 16 ก็คือ 15 นะคะ โอเค ต่อไปมีลูกโป่งสีชมพูมากกว่า 9 นะ มากกว่า 9 แต่น้อยกว่า 11 มากกว่า 9 น้อยกว่า 11 อะไรอยู่ตรงกลางคะ มากกว่า 9 น้อยกว่า 11 ก็คือ 10 สีชมพูมีอยู่ 10 ต่อไปมีลูกโป่งสีฟ้าน้อยกว่า 13 มากกว่า 11 มีลูกโป่งสีฟ้ากี่ลูกคะ สีฟ้าน้อยกว่า 13 แต่ว่ามากกว่า 11 ก็คืออะไรคะ อะไรตรงกลาง 12 นั่นเอง เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ระบายสีตามเลย สีแดง 15 ลูก นักเรียนนับลูกโป่งดูว่าตัวไหนคือสีแดงใช่ไหมคะ สีชมพู อันไหนมีสีชมพู 10 ลูกให้ระบายให้หมดนะคะ สีฟ้าตรงไหนมี 12 ให้ระบายเสร็จแล้วนักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อยให้คุณครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ หน้า 120 นะคะ มาดูหน้า 121 ในบทที่ 5 แล้วนะคะบทที่ 5 เขาบอกว่าการบวกการลบจำนวนไม่เกิน 20 นะคะ 5.1 เขาบอกว่าการหาผลบวกโดยใช้การนับต่อนะการนับต่อจะเป็นยังไงมาดูข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่านะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า7บวก5 7บวก5นะคะ เริ่มจาก 7 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 7 เนี่ยมีจำนวนมากกว่าใช่ไหมคะเริ่มต้นที่ 7 นับต่อไปอีก 5 ครั้งใช่ไหมคะ นับไปอีก 5 ครั้งนะคะ ก็จะเป็น 8 9 10 11 12 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรานับต่อจาก 7 ใช่ไหมคะ ให้ไปถึงนับไปอีก 5 ครั้งนะคะ นับไปถึง 5 ครั้งก็จะเป็น 8 9 10 11 12 นะคะ ก็จะได้ว่า 7 บวก 5 เป็นเท่าไหร่คะ 12 นะคะ ตอบ 12 นั่นเองนะคะเขียนเหมือนครูตาลเลยก็จะมีตัวหนังสือตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยนะคะ ให้เขียนแบบนี้มีอยู่ 1.1 1.2 และ 1.3 นะคะครูตาลให้ทำ3หน้าตั้งแต่ 119 จนถึง 121 นะคะ โอเคค่ะ เริ่มทำได้เลยนะคะ เสร็จแล้วส่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ